อ้าวกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องตอนนี้รถเพิ่นบ่าวภามีเพิ่นไปซื้อกระตาดมาให้พ่เฒ่าคูณเนาะหาก็มาฮอดนี่หาก็มาฮอดพากันสิเอาลงเอาตั้งอยู่นี่ตอนนี้เครื่องผ้าผ้ากระตาดแอมเฮือนพ่เฒ่าคูณเนาะหาก็มาฮอดช่างเพิ่นกำลังสิเอาลงมาช่างเพิ่นกำลังสิเอาลงมาสบายดีเด้อโชเฟอร์รถเด้อ
สบายดีสบายดี
ไปแก่มาบ่เดี๋ยวนี้หาก็มาบ่
มาก็มา
อ่าเต้อได้หลายเติบคุ้มค่าเลยไปเถื่อเดียวได้สามอย่าง
หาเลยอุปกรณ์ไปเลยไปลึกเลยมันนี่
เออ สบายดีเด้อน้องภามีเด้อมาแต่ไสล่ะ
เมารถพี่น้องมาที่ซื้อเครื่อง
เออมาแต่ซื้อเครื่อง
เบิ่งแน่รถกับบางทีกับเมาได้
ลงประตูเดียวกันนะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าหมักเมาแท้
รถประตูลงประตูเดียวกันพี่น้อง
<laughs>
อ่ะระหว่างคนขับกับผู้นั่งน้ำกับลงน้ำกัน
เออ เออ
กับเมา
<laughs>
ซื้อเครื่องมาให้ประตูคูณเฮ็ดเฮือน
เออ โดย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยเออ
ฝากช่องยายแก้วแน่เนาะฝากติดตามเพิ่นแน่สบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดยปีสองพันสิบหกสิก้าวเข้ามาแล้วเนาะเออ
โดย ลิ้นปีใหม่หลายจนอันนั้นเนาะ โดย
เออเอาลงเอาลงบาดนี่
เนาะสบายดีเด้อพ่อตู้เด้อ
เอาลงเอาลง
โดยไปบอกข่าวดีเช้านี่นี่มาอันนี่เลยเนาะมาให้เลย
ว่าจังไดเอาเอา
ใช้ร้านชายอยู่ใช้คือบ่แม่อันหามสับบ่เฒ่าแน่
ได้อยู่บ่
เออไป
ถ้าเขาอยู่สิได้เบิด
ได้แล้วแบบเนี้ย
ได้อยู่บ่พ่อตู้
ได้
ถ้าบ่มีขากล้องก็มันน่ะ
ได้อยู่ดอก ก็ได้ถือมา
บ่ได้ถือ
มาดึงมาเพิ่งนู้
<laughs> หาลุงวอนแล้วเอาลงซอย
โอ้
เขาอันอิลาตีก็อยู่หันนะฮะได้อยู่บ่แหละลองเบิ่ง
ปวดมาตีแล้วอยู่ใช้บท
หันเลยอยู่นะหันในห่มกระทันน่ะ
แม่น้อยแม่น้อยแม่น้อยตาน้อย เจ้าบอกเบาเก่งมาหามลงน้ำเขาแน่
นัวกับบ่น้อย
<laughs>
ข้าโหนะ
เสย
โอ้ย
เผื่อทางนั้นไปหาคนหน่อยทั้งที่ลงเบิดแล้ว
เด้ไม่เท่าเพิ่นย่างไปบอกเลย
<laughs> สมมุติกระถ่ายคลิปสมมุติกะไม่มัดประตูไอ้สามมัดเอามาให้มัดละแสน สามมัดสามแสนกว่ากับกระจาด
มันหนักเติบเลยเนาะพ่อบอลเออเห็นว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้
นักเลยสิบ สี่แผ่นกับเก้าแผ่นพอก็เข้ากัน
เออ มันต้องขึ้นยืนอยู่เทิงที่ดึงผู้
เดี๋ยวถ่าเข้ามาก่อนลูก
ถ่าถ่าให้เขามา
เข้ามาก่อน
ไว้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 
ตามรุ่นเรือ
มือใดสิลงมือน่ะ
อื่น
เออมืออื่นมืออื่นที่บ้านแต่เช้า นะว่า เจ็ดแปดโมงว่ะ
โดย
อืม
บอกเก่งเพิ่น พากระถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
สังกะสีนี่มีสิบเอ็ดฟุตและก็สังกะสีสิบฟุต
อืม
เพราะว่าให้บ่เก่งเพิ่นจดรายการให้
อืม
สร้างเพิ่นเลยว่าเพิ่นเฮ็ดสร้างเลย
ไปสร้างน้ำกันนี่แหละ
อืม กันนี่แหละทีมงานนี่แหละ
เบิดทีมงานเบิดทีม
เพิ่นทิมเลยเนาะเฮ็ดนำกันเลย
โดย
ย่างมาน้ำลังก็แม่นค่ะ
เออ
เจ้าแหล่บ้านหน้าไว้ธรรมดา
คือเห็นนั่น โยอยู่มือปีใหม่บ่ธรรมดาเนาะ
ขึ้นมาหามขึ้นมาดึงเทิงพี่
ทะเลบานานี่
มันหนักมันอยู่บ่ไปเออ
เขาราปีใหม่นี่พิลึกอีหลี
สบายดีเด้อบ่เก่ง
เออ
เออ
สบายดีเด้อ
โดย
บุญเดือนนั้น
เอาตัวใดลงก่อน
ขึ้นเทิงพี่เจ้านั่นแล้วดึงสังกะสีเนี่ยเออ
เอาตัวใดลงก่อน
เอาสังกะสีเอามัดตัวเทิงเนี่ยลงก่อน
เห็นไหม คือว่าเต้นพิลึกแต่มื้อน่ะป้า
สบายดีน้องผู้วง
ด จังหวะจังหวะ
จงอาเต้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ลงหลีกนั่นแหละ
มันหนักได้เห็นว่าเป็นอันนี้ก็ได้
โอ้นั่นหลายแผ่นใช่กันเลยสิบปี
เออดึงบัดนี้เออ ดึงรถปาดที่หัก
เพราะว่าได้ไปซื้อแล้วก็ซื้อมาเทื่อเดียวเลยพี่น้องเลยครบจบอยู่นี่
เออ แม่นเลย
มันจะไปหลายเทื่อ
แมน
เออ
อ่ะได้แบบนี้
อ้าว
ดักบ่ผู้วงได้อยู่บ่
นักได้ นักนักได้
ได้ได้ได้ เจ้าก็ยับมาตั้งไหน
โอ้ย เด้อ
เอาดีๆได้ผู้วงเลย
โยม เออ
อย่าไปปลายมันขังลงได้ลงพร้อมกันทั้งข้างเลย
เออ
เอาลงข่างมันเด้อ
ป้ายมันลงแล้ว
บึ้ม
ป้ายย่อได้เนาะ
เอาใหม่มาห้องเบิ่งค่ะ
สบายดีละตี โดยเป็นวัดบ่
เขาดาวเขาดาวเด็กบ่
ไปแน่ เอาลงมาหาเบิ่งเสียวโซฟีมือ
เขาดาวแจ้งรถเป็นวัดแล้วมอง
พูดอยู่
บ่
ถ้าตีเพิ่นบ่ได้กินนะซุมเฮาอะไร
ไปกินบ่ ภายในพรหยาบๆเลย
น้องผู้วงเฮ้ยกับเตาแหลม
เออ เจ้าแหลม
ละตีเพิ่นกินน้อยหนึ่งก็นอนแล้วเพิ่น
เจ้าแหลมบ่ธรรมดาเจ้าแหลมเนาะ
เฮาม่วนน่ะยังเจ็บแอวอยู่
โยห่อนกระดักกระดอ
เออ
ห่อนอีดีอะรอในช่องคนชุเพิ่นนะ
ธรรมดานะ คันเฮาบ่ได้นะก็ยังพอแห้ง อ่อนเฮินไป
ถิ่มลงถิ่มลงเทื่อละแผ่นบ่หรือว่า
เอาสิลงทางไหน
เป็นจังได
ลงไปทางไหน
เอาลงเทื่อแผ่นเลยบ่พอบอล
เออ
เออ ถิ่มลงโลดเออผู้อยู่ลุ่มก็จังอันนั้น
เด้อเด้อ
มาหา
มองไงมองไง
เด้อเด้อ
มาหามเก่งมาหามเก่งขึ้นขึ้นยืนนั่นนี่แม่ล่ะมันขึ้นไปอันนั้นช่วยแล้วน่ะ
ไปละตีละหามไป
ออกบอให้เราลงเบิดก่อน
เด้อขอสีชันลงเด้อเด้อ
เออ เออ
ธรรมดานะจ๊ะ บ่ฮักดอกมันอ่อน ชุดนี้ก็ได้งามอยู่ฝากกระจาดก็ได้ บรรยากาศแทน บ่ให้เขาห้ามก่อนบ่ลูก เอาแผ่น ประตูหาความรอบคอบเรา ไปหาไม้มาห้องไว้
เบิดเนี่ยเตียง
เอาจากบัดนี้หามลงเนาะ เบิ่งเด้อขอไปจับกล้องยายแก้วมาก่อน ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อช่องยายแก้ว Channel เนาะ นี่ แม่ป้านั่นแหละข้างเฮือนบ่พอมีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หาเวลามาถ่ายคลิปเนาะ ให้เห็นนำกันพี่น้องเอ้ย
มาขัง
เอื้อยเฮาก็มาซอย อาบน้ำแต่เว้นแน่ละซะน้อยนี่ <laughs> ยันหนาวแล้ววะ
ฝนตกบ่นี่
ฝนตกบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สบายดีเด้อสาวน้อยเด้อ โดย
มานั่ง
ปะไว้ลายมือนี่ปวกได้พ่อเฒ่าเอ้ย มันหอม
หัวยังเลย
เจ็บคอแล้ววะ แห่วะนั่ง
เอาไว้ใกล้ป่าแท้ประตูคูณ
เก่งจะมาพี่ก่อน
ทางบ่แม่เฒ่า
ไปไปก่อน ได้แล้ว
ตั้งรถแค่นี้แล้วง่ายเลย
อ่า
เออเยอะ
ง่ายอยู่แล้ว โอ้กล้องบนนี่
<laughs> ก็
กล้องมานั่งคุยกัน
ยังแผ่นหนึ่งแหละ
บินบอกกล้องไอ้นะบินแล้วเนาะ
ได้ละทีว่ะ
เนี่ยมันตามกล้องแล้ว
ไปเอาไปหามด้วยกันทางสองคน
อ่ะปล่อยมันเลยได้
ตั้งไว้ก่อน
ไป จับกล้องนำ ไปละตีกับสามีเพิ่นอ่ะ ไปในดอกหลายคนพี่น้องเอ้ย
คนสการ
แม่น
อันนี้คุณละเนาะ
มาทำไปหาผมมาฝากสิครับ ผู้รอคนนั่ง
โคเชือกโคเชือก
มาเลย เตียงกับเตียงใหม่เด้ผู้วงทำอะไรเก่งนะ
มาต่อตัวนั้นมัน
มาซะหน่อยกับลาตีบาดนี้
เออป้าเราลืมเห็น
อืม
อืม
แห้งอยู่ดอกซะหน่อยฮะ
สามอัน
โดย ไปนั่นแหละ มาเดี๋ยวเตียงใหม่ งามลิ้นในตู้เลย งามแล้วบาดนี้ไปลองนั่งดูละตี
งามเลยงามเลย ว่าแต่นั่งนอนกันยังได้
โดย อันนี้แล้วมาให้เรานอน โดย ตู้หามาห้อง มาคนละสีแค่นี้นั่งใกล้กัน สีแดงกับสีขาวบ่
โห ป่านนี้จังมา
โดย เบิ่งเด้อเอาเงินค่าน้ำมันให้ลุงวอนก่อนบัดนี้ค่ะ ตาคนกวดถ่านบ่นี่ค่ะ หน้าดำหน้าดำนี่มันเป็นท่าใช่บ่ ฮะ
โอ้
ว้าคือมีแท้นี่เนาะ <laughs> เลยเห็นอยู่บ่ ว่าพี่น้องไอ้ที่ปึกซึกเนี่ยเด้อหัวไปแต่เช้าบ่หิวข้าวแห้งตอนนี้ค่ะ เลย เอากะสิเอาเงินให้ค่าน้ำมันเนาะพี่น้องเพราะว่า เครื่องเฮาก็หลายแน่หั้นนะ
แม่นแหล้ว
โดยแต่บ่ได้ให้เบิดนี่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม เอาไว้จ้างบัดหน้า
เอาสิให้ เอาสิให้เราสามแสนเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ
อืม
โดย เนี่ยเป็นสามแสนอันนี้ค่ะเป็นเงินแม่รัดกับแม่เรื่องเนาะพี่น้อง ใช้มาให้ลุงวอนก่อน ให้ค่าแก่ค่าแก่พี่น้องเอ้ย รถอันนี้ค่ะไปฮบโลกได้นี่ค่ะ เนาะลุงเนาะ โดยอ่ะขอบใจเด้อลุงเด้อ โดยขอบใจหลายๆ ให้เพิ่นแล้วพี่
เจะเห็นหยังล่ะคือหาก็มา
เมาค่อยหาลาตีเลย
ขวัดท่านบ่
แม่นเฮาไปเบิ่งถ่านแล้วก็เฮาก็
ว่าทุลุยงานอะลีเนาะหนาจนดำ คนขยันแนวนี้ได้เนาะ เออ มันจังกุมลูกกุมเมียได้
ยังคือยิกคิวอยู่ คิวคิว
เพียงสามันอยู่นี่
ใช้บอกเก่งไปใช้เลย
หาเห็นแหละ
ประตูพี่มานั่งพี่ประตู
คอย ว่าเขาหลีกให้อัน
ไม่เท่ากับมาพี่เด้อไม่เท่าเด้อ ประธานในจักสอบเลยทง
น้ำชู
อ่าก็ควายังบ่ได้แก้
ก็
โอ้พี่น้อง ให้ปิ่นมาดูฮะ
บอกว่ายานเป็นหายางยาน
ว้าเถอะ ไปจักสอบเลย
ยังบ่ได้เก็บซ้ำ
<laughs>
ยังไม่ได้เก็บ
แม่น
ไว้ถ่ายหน่อย
หาก็ควัดเต
หาก็พอดแล้ว
เออ
คือว่าเฮาซื้อมามื้อนี้ฮะสังกะสีสิบเอ็ดฟุต สิบเอ็ดฟุตนะเก้าแผ่นนะประตูเด้อ
โดย
แล้วก็ตัวสิบฟุตนะ สิบสี่แผ่น แล้วก็มีสังกะสีสีนำ โอ้แม่นเราลืมบ่ลุงวอนน่ะโอ้อันนี้เนาะ
อืม
ลวด
บ่ลืมพี่น้องเอ้ย อันนี้ ใครเบิ่งรถเทิงอยู่ในหัน มีอันบานพับแล้วก็ไล่ก้อน แล้วก็ย่วงจับ โอ้ประตูทางเข้า
เขียนหลอกก็
อ่ากุญแจมาพร้อม พะเนาะปะแก้ว
แม่นแหละ
เห็นอยู่บ่เห็นประตูคูณอยู่บ่คือบ่ยับมาพี่
เห็นเห็นเห็นอยู่
เออ สะหัวหากะแล้วสาวน้อย แล้วกองพื้นซอยประตูบ่
อือพากันอันนั่นแหละ
คือสิเอาลงต่ำแท้ แล้วพระกระจาดนี่สิบแผ่นแล้วประตูเด้อลบมานับผมดูค่ะพ่อเฒ่า
บ่แม่นบังก็โทษบ่
โอ้ยมันรอดออกในรถบ่
ซำนี้ก็ได้แล้วเนาะ
โอ้
<laughs> นับเบิ่งดู
โลดบ่
บ่รอดดอกแล้วว่ะ
บ่โลดดอก
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เออครบอยู่เนาะ
อืม
พอดีสิบ
ครบ
ไม่มัดสามมัดประตูเอ้ยเอามาแนบ สังกะสีหั่น อ่าตะปูสิบตะปูแปดแล้วก็ตะปูกุ๊บ ผู้ที่ครบนะ
อืม
เลยแต่เมื่อนี่แหละที่สั่งไม้สั่งไผ่ มาเห็ดโครงมันอยู่เทิงหัน
หลังคา
อืม
แมนให้เขาตัดให้
แบบ แบบเพื่อนชาวน้อยน่ะเนาะอ่านะเฮ็ดแบบเพื่อนชาวช้าเออ
แมนแบบเพื่อนสาวน้อยแบบเพื่อนสาวซาแหละ
เออ
เออแนบเอาเนาะ
โดย เพราะว่าพวกยังคันว่าคันแนบแหละ
เท่าใดสิบห้าบ่
ซื้อลวดมาให้แหละ ปัสสมมุติอันนั้นต่อไปเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพิ่น
พอบ่